ครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้ลุยกันในเกม Mega Monster นะครับ หรือ Pocket Incoming นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมา ดูปั้นไอดีกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปไงตามได้ในคลิปนี้เลยฮะ ก่อนจะได้เพิ่มฝากอะไรตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ Playlist Mega Monster ได้ playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ ไปดูกันเลยเลยนะครับผม ก็ขอฝากช่องลองช่องใหม่ด้วยแล้วกันนะฮะ Plern Zone Gaming กับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับ ก็ฝากไปตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับกรณีช่องหลักไม่ได้ลงมีปัญหาก็ไปอยู่ช่องสำรองได้เลยนะครับผม อ่ะไปช่องสำรองเนี่ยมันจะมีพวกคลิปแนะนำเกม พี ซี อยู่นะ ก็ไปฝากติดตามด้วยนะครับ อ่ะก็รับของก่อนอันดับแรก ก็เท้าความนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยก็ผมบอกคือผมก็ได้ในส่วนของไอ้ตัวอะไรวะ อ่า Lunala มานะครับผม Lunala มาแล้วนะครับ นี่อย่างที่นะครับผม ไป ส่งไปก่อน ปึ้ง โอเควันนี้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ โอเค แล้วก็ ทำภารกิจของเรากันดีกว่า บลาบลานะฮะ ไปที่กิลก่อนนะครับ เลเวลก็ใกล้ใกล้เจ็ดสิบแล้วนะ เออ ใกล้เจ็ดสิบแล้ว สบายแล้วนะครับ เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มอยู่ตัว นี่ผม donate skill ก่อนนะ กด donate skill แป๊บหนึ่งทีนึง มาแล้วโผล่นะฮะ อ่ะ donate ไป แล้วก็รับของ ถ้าของมันได้น้อยมากนะ ไอ้ daily pack อะ โอเค ได้มานิดๆหน่อยๆนะ มา โอเค ก็ภารกิจรายวันของเราทำภารกิจกันต่อนะฮะ โอ้โห ทำแค่แป๊บเดียวขึ้นมาเต็มเลย ตกปลา ไม่มี fishing contest ด้วยเหรอ เอาดี ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ซื้อเหยื่อเหรอ ตั้งสิบอันแล้วกัน อ่ะไป เดี๋ยวขอตกตาม quest ก่อนนะ เฮ้ย มี fishing contest ด้วย ตกกันใหญ่แล้วเว้ย โอ้แต่ผมคงไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นอะ โอ้วิ่งช้ามาก overlap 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 เอ้ยโหขึ้นสูงจัง เอ้ย ลงอีกแล้ว โอเค อุ้ย นี่เป็น Fishing Contest เนาะ มันน่าจะจัดอันดับอะไรกันสักอย่างหนึ่ง แต่ผมไม่ได้เล่นเลย ผมไม่มีเวลาเล่นตรงนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะมีนอกรอบ อ่ะไป เดี๋ยวจั่วรูนกันนะครับ ใช้ทองของเราเนี่ยจั่วแม่งเลย โหดๆไป ไอ้เดี๋ยวก่อน ทั้งหมดเดย์รออะไรอ่ะ เออ จั่วไปเลย เฮ้ย มี แอสเซนต์ ด้วยนะครับ จัดมา หมด <laughs> สิทธิ์ในการกดหมดแล้ว อ่ะ โอเค สบายๆนะ มา อื้อหือ มาเรียบร้อยครับ อัปเกรด skill อัปเกรด skill ตัวไหนดีวะ มันขึ้นมา หกสิบสี่หมดแล้ว นี่ไง แล้วก็อย่าอัพ Lunala นะครับ Lunala อยู่ไหน นี่ไง ของแท้ ของแท้ อยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ แล้วก็อัพเวลด้วย ได้สองเหรอ ผ่านไหมได้สอง ไม่ผ่านครับ ขาดอีกหนึ่งป่ะ อัพเวลเหรอ อ่ะ ลง dungeon รายวันครับ เคลียร์ก่อน รีบเคลียร์เอาของก่อนนะ เพราะว่าของมันต้องใช้อ่ะ ทำไงได้นะครับ เดี๋ยวจะเอา Lunala ไปบูแล้วเนี่ย ไป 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 ลุยกัน ดี สวย ของลืม เฮ้ย ดี ได้เศษสไตล์ด้วยครับ ลงดันปกตินะครับ สิบตา เอาแค่สิบตาพอ ชอบไปเผลอกด ห้าสิบ หมดตูดเลยพลังกายไม่เหลือเลยแม่งเอ้ย ไปกดสักเกลี้ยงเลยครับ อันนี้กดแค่ผ่าน quest พอ โอ้ ปลดล็อกร้านค้าด้วย ร้านค้าลึกลับ โอเค หนึ่งร้อยแล้วนะครับผม ยังไม่จบนะ มีปรับปรุงประดับด้วยนะ ประดับเนี่ยผมเล่น Lunala อย่างเดียวเลยตอนนี้ ไป ปรับล้างกันเถอะเรา นี่ Lunala ครับ ปั้นเลยนะ มันต้องปั้นนะ เออ นี่ก่อนจะไปเนี่ยปั้นสักหน่อยนึง โอเค แจม โอ้เท่เลยอะ อ่ะ ไปค่อยมา ค่อยอีกรอบนึง อันนี้กดแค่ได้ quest เฉยๆ โอเค รับของครับ เนี่ยภารกิจเสร็จแล้ว ห้าทีจบ เห็นไหม ไวไหม แป๊บเดียว ที่เหลืออิสระนะครับ เราจะเล่นอะไรก็เล่นไปนะครับ มา นี่เรียบร้อยครับ ได้ของได้เพชรอีกสามร้อยนะ สุดยอดครับ อ่ะ โอเค มีระบบอะไรปลดล็อกสักอย่างนึงนะ ผมเห็นอยู่ โอเคไหม เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยผมเห็นจะมีระบบป้ายอะไรสักอย่าง เดี๋ยวขอดูก่อน ผมว่าไม่ได้เข้ามาเช็คเลยนะ อัพไปแค่นี้นิดหน่อยไม่ได้อัพเยอะมากนะครับ นี่ขุมทรัพย์อันตราย ไม่มี เอานี่ไงได้หนึ่งอัน เลเวลสองนะครับผม แจม อันนี้จะเป็น rune stone ป้าย อ่ะ อันนี้ต้องไปลงไอ้นั่นนะครับ ไอ้ยิม challenge นะครับ นี่อันนี้ครับต้องไปลงต้องไปหา item ชิ้นเนี้ย เนี่ยมันต้องไปลงที่ยิม challenge ต้องเข้าไปตีเข้าไปเล่นอ่ะ เข้าไปดูเข้าไปดูยิม challenge มา อ่าอันนี้เอา Lunala เข้ามานะครับ เซราล่าเข้าไปดิเออ สามแสนหนึ่งอ่ะ ไม่เอาดิไม่เอาผมชอบเล่นลูนาจะเล่น Lunala ครับ อ่ะลอง challenge ดูนะฮะยิม challenge อ่ะโอเคก็ skip เลยไม่มีอะไร ก็ได้แค่ item ไม่เฉย อ่ะได้ลืมเซนแล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดที่เป็น big อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวอัพ อ่ะลองดูระดับท่านต่อไป แปดสิบสาม ไม่ไม่เยอะมากนะแปดสิบสามก็ถือโอเคอยู่ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ อ่ะมาระบบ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  อืมชนะอยู่นะโอเค พยายามเล่นนะตัวนี้มันได้พลังเยอะอยู่นะ ต่อไปเป็น expert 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 ไม่รู้จะจบที่ด่านเท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันสู้อีกอีกที่จุดหนึ่งก็ได้นะ นี่ผมสู้ยิมไฟใช่ไหม ไม่ได้ดูเยอะยิมไฟละน่าใช่ อืมโอเค เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ สามารถ challenge ไปถึง master ได้อ๋อนี่ไงมันกดยิมได้สอง หนึ่ง สอง นี่ไงกดตรงนี้ได้อีกนะครับ เดี๋ยวให้ดูยิมนี้ผมพาไปดูครับหลายๆที่ ไป ผมจะพาไปดูหลายๆจุดนะครับ อันนี้ก็ได้ก็ไปจุดหนึ่งเหมือนกัน ก็เปลี่ยนจากการผ่านด่านมาเล่นกิจกรรมพวกนี้แทนนะครับเพราะว่าผ่านด่านผมก็ต้องรอเลเวลเจ็ดสิบก่อนอะ ถ้ามันยังไม่เจ็ดสิบมันก็ผ่านไม่ได้ครับด่านไม่เปิดไง อีกสองเวลเองแป๊บเดียวนะฮะ นี่ผมพามา challenge ด่านนี้ก่อนอันนี้จะเป็น Viridian Gym ดินธาตุดินมั้งธาตุดินธาตุหิน แล้วมันน้ำก็ได้เปรียบอะ แต่ว่าผมสู้หมดอะผสมผสานไปเรื่อยนะครับอ่ะโอเค นี่ เล่นเหมือน Idle อะผม <laughs> เล่นเหมือนเกม Idle อาร์ พี จี เลย อ่ะ Express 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 ไปครับ เฮ้ยยังไม่เห็น Lunala เลยว่ะขอขอดูหน่อยดิ เออลืมดูเลย ลืมดู Lunala เลยขอดูเต็มแมตช์สักเกมเลยอยากเห็น อยากดู Ultimate อือหือ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ทำไมเอเดจิล็อกแม่งตัวเริ่มเลยวะ ทำไมเราโดนตีอย่างเดียวเลยวะ เรากากกว่าใช่ไหม อืมลำแสง นี่ Lunala ครับ เจ๋งติดโซ่ล็อกไปหนึ่ง เฮ้ยมีล่องหนด้วยเหรอเหมือนมาชาโดเป๊ะนะฮะ Total Damage อยู่ที่ เก้าหมื่น เมื่อกี้ ulti ไม่ขึ้นเลยเหรอ โอ้โห มาแล้วครับ หลุมดำ เรจิร็อก ช็อตมูดเข้าไป มา โอ้โห โดนอีกแล้วครับ โอ้โห ผมชอบนะ skill มันสวย ติดอื่นอีกแล้วอะมาแล้วครับ มาแล้วเซราโอล่า ulti เท่ๆ ตูม หายเกลี้ยงอะบอกแค่นี้ อือหือหนึบจัดอะ เดี๋ยวขอดูโรนาร่า อยากเห็นโรนาร่าครับ ไม่ใช่หรอ อือหือ โดนเลจิล็อกลุยตลอดเลยอะ เนี่ยเซราไอลูนาร่า ulti เต็มแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง turn เมเมทัลมาก่อน เมเมทัลกราฟหมดได้อยู่เมเมทัล นะครับเมเมทัล ulti เลย อ่ะลูนาร่าเอ้ยเมเมทัลก่อน นี่ครับเจ้าสังเวียน อือหือ เป็นสายแท้งไง damage ไม่ค่อยเยอะมาก มาแล้วนี่ ได้ดูแล้วฮะ สุดยอดผมอย่างชอบเลยโอ้ยตายนะเป็น เอ แอล อี นะครับ ultimate อะ โหเจ๋งอ่ะโอเคประมาณนี้ ชนะหรือแพ้ไม่รู้นะชนะเว้ยแต่สู้นานมากครับต้องกดค่ามาดีแล้วนะฮะ อ่ะมีอะไรให้เล่นอีกอะมีสองยิมเหรออันนี้ยิมนี้จะล็อกอยู่นะครับต้องรอกด Violet ยิมก่อน มีแค่สองเหรอใช่ไหม อ๋อนี่ไงยิมนี้ยิมหนึ่ง Violet ยิมโอเค ยิมนี้จะเป็นยิมบินป่ะถ้าบินเนี่ยจะเอาไฟฟ้าไฟฟ้าน่าสู้ดีกว่า อ่ะแต่สู้ได้เหมือนกันนะครับ ผมพามาเชอ survey นะครับ เล่นไปนะครับ พืชนี่เอ้ยบินแต่สู้ในป่า โอเคได้ของมาแล้วครับเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วอัพไปดู เออโอเค โคตรเจ๋งนะครับไป นี่คือตัวละครที่เราเล่นอยู่นะครับประมาณนี้แหละนะฮะ มา อือหือแน่นอน Expert อ่ะประมาณนี้ สู้ไม่ยากผมพามาดูเฉยๆมาส่องมาส่องมาส่องยิมเฉยๆนะครับจริงๆมันมีสี่อันไม่ใช่เหรอวะมันจะปลดอยู่สี่อันนะ นี่เรียบร้อยนะครับอ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆเฉยๆนะครับทุกคนก็มาสู้กันนะ หมดยังเอ้ยมีนี่อีกนะครับโอ้มีสี่ยิมนะฮะโอ้โหมาเลย ยิมนี้มาสี่ยิมสี่ยิมมาพาไปดูทุกยิมอะ ยิมละสามยิมละสามนะฮะ อ่ามานะครับลุยกันต่อ นี่ สู้ในด่านน้ำแข็งนะ อ่ะผมพามาดูแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกันต่อเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อน สี่นะหมดแล้วมั้งเออมีแค่สี่แหละเต็มที่ละ อ่า challenge buff นะครับสามารถที่จะใส่ buff ได้นะครับ defense แล้วก็ assist นะครับก็มีอยู่สาม buff ตอนนี้ point buff ผมมามีอยู่สามร้อย แปดสิบ ทุกๆเที่ยงคืนจะได้รับ ห้าสิบ สามารถใช้เพจซื้อได้นะครับ ก็เป็น buff โจมตีแหละ เห็นไหมครับ อัปเกรดมา อันนี้จะอัปเกรดก็ต่อเมื่อ หนึ่ง สอง ใช่ไหม โอเค นี่ไง ออกมาทางซ้าย อันนี้จะเป็นในส่วนของ ในฉากต่อสู้นะครับ ระหว่างศัตรูยิม increase bonus by สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้พลังโจมตี เนี่ยเราก็เลือกเอาเราจะอัพอะไรถูกไหม อันนี้ต้องปลดตอนสองใช่ไหม เนี่ยก็จะปลดข้างๆมา แล้วก็ดูนะครับ ว่าเราจะเล่นถ่ายสายไหนทางไหนนะครับ ก็ไล่อัพไป นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ยิมล็อก แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่การอัปเกรดตรงนู้นเลยนะ นี่นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของลูกกงลูกแก้วมาอัพนะครับ เราก็ทำการเปิดใช้งานก่อน หนึ่ง เห็นว่า awake ไป อันที่สองก็เปิดใช้งานไปอะไรเงี้ยนะครับ ไล่หมุนไปเรื่อย เห็นปะ เนี่ย ไล่ไป อัพไป พอเสร็จแล้วมันก็จะหมุนอีกรอบนึงนะ มันจะเป็น อ่า ฟรีเวท ก็คืออัพต่ออีกขั้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของ อ่า แต้ม Ascent ตรงนี้ก็จะใช้เยอะนิดนึงนะครับ อ่ะ มีอยู่สี่ยิมนะครับ ลองมาเล่นดูนะ สนุกสนุก มันปลดตอนเลเวลหกสิบกว่าๆแล้วผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ น่าจะปลดตอนหกสิบกว่าๆได้ ฉายงฉายย่างสื่อเดินทางนี้เล่นเล่นไปหมดแล้วเนาะ ไม่มีอะไรนะครับ คอริเบต อ่า ซื้อของก่อนนะฮะ แน่นอนนะครับ พวกนี้ผมกดให้ดูคร่าวๆ ผมไม่ได้ ลากรายละเอียดอะไรมากนะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ อ่ะ รับของก่อน นี่เราก็ต้องปั้นตัวละครที่เราต้องการก่อนต่อเนื่องกัน อืม รับไป อย่าลืมรับของฮูป้านะครับ เป็นรางวัลออนไลน์นะครับ ก็มีของแล้วของดีอยู่นะฮะ ตอนนี้พลังก็จะสามแสนสองแล้ว น้อยนะ พลังเลเวลตั้งจะเจ็ดสิบแล้วเพิ่งจะสามแสนเอง มันได้น้อยอะนะครับ เหลือตรงไหนอีกอะ ตรงนี้หนึ่งอัน อันไหนที่ ยังไม่ได้เล่นก็เข้าไปดูให้หมดนะฮะ พลังกาย รับไป พลังกายหาหมดที่เกลี้ยงเลยวะ ไปกดใช้ทำ quest หมดแล้ว อ่ะ ไป ค่อยๆกดไปนะฮะ ตรงนี้ข้างล่างจะมี Lucky Flip แล้วก็จะมี quest ตรงนี้นะครับ quest ความสำเร็จ รับไปนะฮะ เพชรทั้งนั้นแหละ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Adventure Road อันนี้ Adventure Road ยังผ่านไม่ได้นะครับ อยู่ที่ด่านร้อยกว่าร้อยเก้านะฮะ ก็ได้ของมาก่อน โอเค Dispatch รับไปก่อนนะฮะ รับไป ไม่มี Dispatch ที่เป็น S เลยเว้ย มีไหม นี่ไง S S ส่งไป คือส่งมันก็ได้น้อยนะ พูดถึงนะ อ่ะ ไป มีอีกไหม S บวก S นี่ไง Finish Art หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้เอง จริงๆเรา refresh หาก็ได้นะครับ มันจะได้เจอ S ไวๆ เห็นปะเฮ้ย อันเก่ายังอยู่ อ๋อ อันเก่ายังอยู่ครับ เราก็ refresh หาไป ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค หมดยัง S S หนึ่ง S S บวก S S ไม่มี refresh C C S S S โอเคจะมาเถอะ เอาค่อยว่ากัน ได้ไปก่อนเสียเวลาครับ คือมันมีผลต่อ quest นั่นไง quest ตรุษจีนนะครับ ไอ้บิงโกนะ เทพาไดส์อ๋อมี Fishing Contest จริงด้วยนะ พูดถึงอะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ได้มาระดับหนึ่งละนะครับ เย้สุดยอดครับ ไป ก็เอ่อ arena ยังไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวกดรับของจากน้องๆหน้าจอกัน เอ้ย ไม่ซื้ออีกบ้าเอ้ย อ่ะร้านค้าปกติดิ เออ จีคอ เราก็ซื้อหมดอะนะครับ นี่ไม่ได้อัพพลังโปเกมอนเลยนะ นี่รออัพทีเดียวนะครับ นี่ซื้อไปก่อน เนี่ยเล่นตามๆกันมา ผมเล่น step ประมาณนี้แหละ ผมทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะ อันนี้มีหมื่นแปดเก็บไม่ได้ครับ เศษ เศษ เหตุการณ์ อันนี้น่าจะซื้อได้ โอ้ไม่ถึงนะ Aether Paradise สามหมื่นห้า โอเค ซื้อ skin ก่อน เย้ สุดยอด ได้ skin มาแล้ว ที่เหลือก็ซื้อตามอัธยาศัยเลยนะครับ อืม เมตามอน Purple เหรอ Purple ใช่ไหมโอ้ใช้ทั้งสามพันสองนะ ใช้โคตรเยอะนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะฮะ ได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เปิดถุงเลยนะครับ อือหือ มีอะไรบ้างเนี่ย ผมว่ามีเยอะนะ ถ้าจำผิดเฮ้ย นี่เพียบเลย อัปเกรด อัพหัวใจ ไออัพ friendship นะ กาชาจะครบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยเลือกนะ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวละครแป๊บนึงนะฮะ My Feature อันนี้ครับ ปลดล็อกนะฮะ เปิดใช้งาน โอเค ที่เหลือมันก็ล็อกของมันอยู่นะฮะ อ่ะ โอเค ตรงไหนแล้ววะเนี่ยถึงนั้นละ ถุง quest ก็กดไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ อ่ะ ไปที่โปเกมอนของเรากันดีกว่า อัปเกรดกันก่อนเลย ผมอัพไอ้ตรงนี้ก่อน นี่ครับตัวหลักของเรา หัวใจขอซ้ำแม่งไปไกลมาก สองร้อย โอ้ คนอื่นเขายังไม่ถึงไหนเลย ครึ่งครึ่งเลยนะ พูดถึงอะดิ โอเค คือถ้าไปฟาร์มหาของได้ก็ไปฟาร์มนะครับ ผมตรงนี้แนะนำให้ไปฟาร์มนะ ลูนาล่าไม่มีหัวใจ โอ้โห ลูนาล่าไม่มีหัวใจ ห้าเก้าครับ มา แล้วก็อัพทักษะได้นะครับ อืม โอเค แล้วก็อันนี้เนี่ยอัพอะไรได้บ้างวะ อันนี้อัพได้นะครับ ไปฟาร์มดิ ใช่ไหม ฟาร์มหาเอานะครับ รีดเลยล้างเลย อืม เราล้างไป โอเค ล้างไป ล้างไป ประมาณนี้ ได้มาไม่กี่ชิ้นหรอก ได้น้อย อันนี้ฟาร์มเลยครับ จะได้ขึ้นมาเป็นตัวหลักกันสักนิดหนึ่งนะฮะ พลังตื่นเขาไปไกลแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ถึงไหนเลย เอามาอัพไปเลย ปึ้ง โอเค เอ้ย นี่นิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อนนะครับ ลีดต่อเลยนะเป็นไง เออ ลีดไป ลีดไปครับผม ลีดไป ลีดไป ลีด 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 กวาดล้างนะครับ ไปเรื่อยๆ มา เอาเพชรหมดเหรอ เอาดี เอ้ย พลังกายหมดนะฮะ อ้าย หมดตูดเลยว่ะ เซ็งอ่ะ เอ้ย อย่าเพิ่งดิ แป๊บนึง วัยรุ่น โอเค เสร็จแล้วจะได้อัพไปแค่หนึ่ง หนึ่ง step เท่านั้นนะฮะ หมดละ ไม่เหลือละ โอเค หมดเกลี้ยงเลยว่ะเพื่อน โอ้โห หมดไม่เหลือแล้วฮะ ต้องรอรอบหน้านะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันอัพต่อได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่เหมือนไม่เหลือแล้ว หมดเกลี้ยงจริงๆนะครับ อ่ะ โอเค ก็ในส่วนของตรงนี้หมดนะฮะ ข้ามขีดจำกัดก็หมดแล้วจริงๆนะฮะ ทักษะอัพแล้ว ความพยายาม อัพเลยครับ ยังเป็นเวลสามอยู่ อ่า ขึ้นเวลสี่แล้วเว้ย เจ๋ง อื้อหือ อ่า โอเค โปรโมทเลื่อนขั้น ค่อยๆเพิ่มไปนะครับผม ตอนนี้พลังก็จะห้าหมื่นละ ศักยภาพ เปิดศักยภาพได้ไหมอ่ะ โอ้ ไม่ได้ครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อัพไป อัพเลเวลห้าก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม โอเค สี่หมื่นสี่ นะครับ เยอะอยู่นะ Rune Stone Insert All เดี๋ยว อัพให้หมดก่อน โอเค ดี อุ้ย ใช้ได้ มันเชื่อมรังสีด้วย ดี มาชาโด เซราโอล่า นี่ครับ อืม อ่ะ โอเค ดูดีนะครับ พลังนี่ขึ้นมาเยอะแล้วนะ สามแสนสอง นะครับผม Lucky Flip มาลุยกันต่อ เปิดอะไรดีเนี่ย เปิดข้างบนไหม อืม เพชรไม่ออกเว้ย ออกเพชรมา อือหือ ไม่ออกนะฮะ อ่ะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ตรงนี้ พยายามเล่นไปเรื่อยๆเลย เก้าชั่วโมงเหรอ โอ้ ไม่รู้จะทันมั้ยนะ อ่ะ ใช้จ่าย อัพไปเลยนะครับ โอ้โห ได้เยอะนะครับ ได้ของกลับคืนมาค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็สามารถเอาไปอัพมอนต่อได้นะ ผมสามารถเอาไปอัพมอนต่อได้นะ ดูดิ อือหือ เอ้ย นั่นน่ะ อัพอะไรว่า ข้ามขีดจำกัดกันนะ ทักษะนี่ไงตรงนี้อัพได้เห็นปะอืมโอเค อันนี้อัพได้นะเป็นหกสิบอ่ะอัพไปเลยผมใส่ให้ Lunala อย่างเดียวนะครับตรงอื่นผมไม่สนอะโอเคประมาณนี้แหละนะครับได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะกับตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็แค่อัพคะแนน trinket อ๋อนี่อัพได้นี่ไงเจ็ดสิบแล้วนี่ไงอัพได้แล้ว โอ้โหในสุดเราขึ้นเป็น Legendary แล้วนะครับ โอเค ระดับ Legendary โอเค ตรงนี้ก็จะเหลือแค่อัพธรรมดาพอ ไม่มีอะไร อ่ะ ตรงนี้อัพดาวอุ้ย อัพดาวได้ครับ มา นี่เลย เรคอซ่า จัดไป เรคอซ่าห้าดาว นะครับผม อ่า เรียบร้อย อันนี้ได้มาตอน login นะฮะ ไอ้ login กี่วะเก้าวันที่ผ่านมา กิจกรรมตรุษจีนอะไรฮะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ หมดแล้วมั้งไม่เหลือแล้วนะครับ ถือว่า <laughs> อัพหมดทุกอย่างนะ เออ เหลือแค่นี้เองนะครับผม พลังนี้ก็ขึ้นมา สามสองสอง นะครับผม อ่ะ ใช้ได้เลยนะ ถือว่าโอเคเลยล่ะนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปนะครับ อ่ะ ไป กดไป ดีได้ของด้วยอะ Energy Core นะ อ่ะ หมดแล้วมั้งไม่เหลือแล้วล่ะ แค่นี้นะครับ ก็ไปได้เยอะเลยนะ ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า challenge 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 ฝึกเลยละกันตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็ได้อัพต่อได้ตรงนี้นะ เห็นปะเนี่ยเราก็ไล่อัพไป เปิดไป เนี่ย อัพไป อัพไป เหมือนเดิมได้พลังเนาะ แต่มันได้น้อยนะ แต่ว่าค่อยๆ ค่อยๆ อัพตามเวลไป รอบต่อไปก็เป็นเวลสองอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อยๆกดไปอย่างเงี้ย หนึ่ง อัพไปอย่างเงี้ย ค่อยๆเปิดไป แต่ละยิมน้ำ เอ้ย แต่ละยิมมันก็จะให้ stat ที่ อ่า คล้ายๆกันแหละ แต่ว่ามันจะเป็นเพิ่มเข้ามาตามจำนวนนะครับ อย่างเงี้ย อัพไป เจ๋ง นี่ อัพไปเลยครับ มา โอ้โห ดี ได้เยอะนะ ผมบอกก่อนเลยว่าได้เยอะมากนะครับ พลังเนี่ยขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับ อ่ะ ก็สำหรับ arena ตรงนี้ผมก็ใช้สิทธิ์ในการเล่นเลยแล้วกัน อัตโนมัติ รับของไปเลยจบทีเดียว อ่ะ โอเค น่าจะใช้ได้แล้วมั้ง ครบถ้วนแล้วเปล่า สมบูรณ์ใช่มั้ง เนี่ย นี้ก็อัพอันที่สองไป ไม่ได้นะ อันที่หนึ่งเดียวก่อน อ่ะ อัพไป อ่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง นี่เล่นไปเยอะแล้วนะ จริงๆมันก็เหลือแค่ผ่านด่านแหละ ถ้าเกิดว่าเล่นต่อมันก็เล่นได้ อ่ะ lucky flip ต่อนะฮะ ได้หนึ่งครั้ง เอาตัวบนตัวล่างแล้วกัน อือหือ ยังไม่ออกนะ ออกยากแท้หนอ นะครับผม เนี่ยต้องใช้อีกสองสิทธิ์ก็คือใช้เพชรถึงสองร้อยสามครั้งใช่ไหม อืม โอเคนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ท่านชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ